ล๊ปะสาระนาตาสินจุดมุ่งหมายฝึกการสังเกตและได้ออกกำลังกายจำนวนผู้เล่นไม่จำกัดจำนวนผู้เล่นอุปกรณ์การเล่นผ้าหนึ่งผืนวิธีการเล่น 1. จับไม้สั้นไม้ยาวเลือกคนเป็นมอนคนอื่นๆที่เหลือนั่งล้อมวงกันผู้ที่เป็นมอนถือผ้าไว้แล้วเดินหรือวิ่งไปรอบๆวงผู้เล่นที่นั่งอยู่จะร้องเพลงพร้อมกัน 2. ผู้ที่เป็นมอนจะต้องคอยสังเกตว่าผู้เล่นคนใดเหลือก็จะนำผ้าที่ถือไว้วางข้างหลังคนนั้น แล้วเดินหรือวิ่งต่อไปทําเหมือนกับยังถือผ้าอยู่ 3. ถ้าผู้ที่นั่งรู้ว่าผ้าอยู่ข้างหลังก็จะหยิบผ้าแล้วลุกขึ้นวิ่งไล่ตีผู้ที่เป็นมอนซึ่งผู้ที่เป็นมอนจะต้องรีบวิ่งหนีและเข้านั่งแทนที่ผู้ที่วิ่งไล่และผู้ที่ถือผ้าอยู่ก็ต้องเป็นมอนและวางผ้าข้างหลังผู้เล่นคนอื่นๆต่อไปกติกา 1. ผู้เล่นที่นั่งล้อมวงทุกคนห้ามนั่งยองๆต้องนั่งราบกับพื้น2ห้ามผู้เล่นทุกคนที่นั่งล้อมวงหันไปดูข้างหลังเด็ดขาดแต่อนุญาตให้ใช้มือทำได้3ผู้ที่เป็นมอนต้องวางผ้าให้ห่างจากผู้ที่นั่งอยู่พอประมาณและเมื่อวางผ้าแล้วห้ามหันหลังกลับต้องเดินหรือวิ่งต่อไป เพลงประกอบการเล่นหมอนซ่อนผ้าเพลงมอนซ่อนผ้ามอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไว้นอนไว้นี่ฉันจะตีก้นเธอมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไว้นอนไว้นี่ฉันจะตีก้นเธอ